สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็มาอัปเดตพระอาการของพระองค์พานะครับหลังจากที่มีข่าวลือเกิดขึ้นอีกแล้วนะะว่าพระองค์พาตอนนี้ลุกขึ้นมาเสวยได้เรียบร้อยทุกอย่างดีขึ้นพระบรมวงศานุวงศ์ก็ไม่รู้สึกเครียดไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สูก่กระวกบวนการสังเคราะห์กัน ในที่สุดหลังจากรักษาตัวในโรงพยาบาลเกือบหนึ่งเดือนเนื่องจากโรคหัวใจกำเริบและนำไปสู่โรคหลอดเลือดสมองวันนี้พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงมีพระพลรานามาดีขึ้นมากจากแหล่งข่าวที่แยกจากบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์กล่าวว่า พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงดีขึ้นมากด้วยมาตรการการรักษาที่ถูกต้องและทันท่วงทีของทีมแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ที่ผ่านมากระบวนการข่าวลือนะฮะเกิดขึ้นมาโดยตลอดนะข่าวลือว่าสวรรคคตแล้วข่าวลือว่าสมองตายแล้วมาจากคนกลุ่มเดียวฮะทางนิวมีเดียนะไม่ว่าจะเป็นสมศักดิ์เยียมทียสกุลปาวิน นะครับแล้วก็แอนดรูหรือสารพัดสารเพจนเป็นที่มาของการแถลงข่าวของสำนักพระราชวังแถลงการ์ออกมาถึง3ฉบับนะครับล่าสุดนะครับที่มีการแถลงข่าวตอนนี้คือพระอาการทรงตัวนะครับยังไม่ได้พระสติแต่อย่างใดแต่เริ่มมีข่าวโอ้ยทานอาหารได้แล้วตอนนี้ดีขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วประเด็นที่น่าสนใจคือจริงหรือไม่ เรียนทุนส่วนนะกระแสที่เกิดขึ้นนะผมเคยเรียนมาตลอดนะบอกสวรรคตไปแล้วนะฮะเรื่องของสมองตายผมเรียนไปแล้วมันไม่เป็นจริงอย่าไปเชื่อคาโกหกเหล่านั้นอย่าไปเชื่อคาโกหกของพวกที่เป็นปฏิปักษ์ต่อ,อก,การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขไอพวกนี้ต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองให้ประเทศเป็นประทับดีพยายามใช้หลักวัตกรรมายเออร์หรือการโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริงนะครับส่วนที่มี การปล่อยข่าวว่าผ่าอาการตอนนี้ผสเวยอาหารได้แล้วผมทราบว่าและคํายืนยันของสานักพระราชวังที่มีการแถลงการฉบับที่3นะฮะก็ทราบว่าจนถึงเวลานี้นะครับยังคงไม่ได้ประสตินะครับตอนนี้หัวใจนะครับข่าวดีที่ผมเรียนไปแล้วอ่ะข่าวดีดีขึ้นหัวใจทํางานได้เองมากขึ้นนะครับเครื่องอ็อกโมเอ็กโมเนี่ยที่ทางานในการพยุงหัวใจเนี่ย อาจจะไม่ต้องใช้แล้วเขากําลังจะเตรียมเฟดออกแล้วนะฮะซึ่งกระบวนการในการรักษาเนี่ยตอนนี้เขาช่วยเครื่องช่วยหายใจเป็นการชั่วคราวนะครับแต่เครื่องช่วยหายใจก็รอเพื่อที่จะหัวใจรักษาตัวเองตอนนี้หัวใจมารักษาตัวเองได้ดีแหละกำลังเข้าสู่กระบวนการค่อยๆเฟดออกเฟดออกคือให้หัวใจทํางานเองเพอหัวใจทํางานเองก็จะมารักษาส่วนอื่นที่บกพร่องนะครับโดยเฉพาะเส้นเลือดในสมอง นะครับที่ต้องทําการรักษานี่คือคือหลักการรักษาทางการแพทย์ที่หมออธิบายผมฟังแต่สถานการณ์จนถึงขนาดนี้ว่าประสติดีขึ้นแล้วอาการดีขึ้นแล้วนะมีสติสามารถที่จะทานอาหารได้แล้ว,นะมลวผมถามหมอแล้วยังไม่มียังไม่มียังไม่ทราบและยังไม่มีการแถลงการของสํานักพระราชวังนะครับอย่างนั้นก็ตามผมจะนําเรื่องราวที่เป็นความจริงพยายามค้นหาความจริงมานําเสนอและยึดหลัก แถลงการของสำนักพระราชวังเป็นสำคัญนะครับข่าวลือที่เกิดขึ้นผมก็จะนำมาอธิบายอธิบายที่บ่ายอันไหนเป็นข่าวจริงอันไหนเป็นข่าวลวงนะครับอันไหนเชื่อถือได้อันไหนเชื่อไม่ได้โดยต้องยึดหลักนะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ใช้หลักวัฒกรรมที่ชื่อว่าพึงเอาชนะคำมดเท็จด,ด้วยการพูดความจริงขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่า